ผมวาทิต ตมะวิโมกข์นะครับ ก็จะมาช่วย เล่าให้พวกเราฟังเกี่ยวกับ การคิดที่จะเพิ่มผลผลิต เพิ่มผลลัพธ์ ให้กับองค์กร โดยจะเอาประสบการณ์ที่เคยมีมาในหลาย ๆ ธุรกิจ แล้วก็ปัญหาที่เราพยายามจะเอาทฤษฎี ลงไปใช้ในภาคปฏิบัติ ประสบผลสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง เพราะเวลาเราทฤษฎีเนี่ยลงไปใช้เนี่ยเราต้องคำนึงถึงว่า คนที่จะรับไปใช้ธุรกิจที่เราเอาไปใช้หน่วยงานที่เราไปใช้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน อยู่ดีๆจะหยิบทฤษฎี เอาไปใช้เหมือนกันหมดมันไม่ได้ มันต้องเอามาปรับเอามาเปลี่ยนนี่วิธีที่ผมจะมาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ย ผมก็จะเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกัน แล้วก็ค่อยขมวดกลับเข้าไปว่านี่คือสิ่งที่เราทำใช่ไหมสิ่งนี้ที่ผมเคยทำได้ผลสำเร็จไอ้สิ่งนี้ที่ผมเคยผิดมา ขมวดมาว่าแล้วทฤษฎีเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้าง เวลาท่านจะไปทำ ท่านจะได้ไม่ไปเดินหลงทางเหมือนที่ผมเคยทำมา และท่านจะเอาสิ่งดีๆประสบการณ์ดีๆเหล่านี้ไปทดลองใช้ แล้วมันก็จะเกิดผลที่มันเป็นรูปธรรมที่มันจับต้องได้ เวลาเอาไปทดลองใช้จริง เวลาเราเอาเรื่องจริงประสบการณ์จริงมาพูดเล่นกัน เล่านิทานให้ฟัง เล่าเรื่องจริงให้ฟัง มันสนุกสนาน แล้วบางทีท่านเองเนี่ยท่านก็จะเอาปัญหาที่ท่านเกิดกับชีวิตประจำวันของท่านเนี่ย มาแลกเปลี่ยนกัน โอ้ถ้าอย่างนั้นยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ และเราก็มาแลกเปลี่ยนถ้าเป็นผมผมจะทำอย่างนี้นะ ท่านเคยทำอย่างนี้มาเป็นยังไงเดี๋ยวบางคนคนอื่นมาถามเคยเจอเหมือนกัน เคยทำอย่างนี้มันยิ่งสนุกสนานเฮฮาไปใหญ่ แล้วเราก็จะได้ไอเดียจากผู้ที่มาจากหลาย ๆ สถานประกอบการ มาจากหลาย ๆ ธุรกิจ แล้วเราก็เอาทฤษฎีเดียวกันนะ เอาไป apply ประยุกต์ใช้กับหลาย ๆ ธุรกิจ มันก็สนุกดีครับไม่ง่วงแล้วครับ มาเลยครับ